โรม่าเดินงานเดินหน้าเจรจายืมตัวเจดานซานโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอ เอส โรม่ายื่นข้อเสนอขอยืมเจดานซานโชปีกวัย ยี่สิบห้า ปีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ รายงานจากเดอะไทม์นะครับเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการขายขาดมากกว่า เพราะซานโชครับเหลือสัญญาเพียง หนึ่ง ปี แม้มีออปชั่นขยายเพิ่มนะครับแต่สโมสรก็อยากลดภาระค่าเหนื่อยสูงถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ และเขาก็ไม่ได้อยู่ในแผนของกุนซือรูเบน อโมริม ซานโชย้ายจากดอร์ทมุนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์แต่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มสมความคาดหวังได้นะครับ และเคยมีปัญหากับผู้จัดการทีมคนก่อน โรม่าเชื่อว่าการยืมตัวครั้งนี้จะช่วยเสริมเกมรุกและฟื้นฟอร์มของเขาเอง แต่ติดปัญหาที่ข้อเสนอเป็นเพียงการยืมขณะที่ยูไนเต็ดอยากได้เงินจากการขายขาดเท่านั้น นอกจากโรม่านะครับยังมียูเวนตุส เบซิตัสนะครับและดอร์ทมุนด์ให้ความสนใจ แต่ยังไม่มีข้อเสนอที่ตรงใจทำให้อดีตดาวรุ่งอังกฤษรายนี้ยังคงต้องลุ้นอนาคตก่อนตลาดปิดสิ้นเดือนนี้นะครับ